ใหญ่สำหรับ
สภาพจิตใจตอนนี้ก็คือยังเขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็พยายามที่จะ
ผู้หมวดนะฮะนุชปายนะครับ อันนี้ผมขอปิดบนเวทีของ นุชปายก่อนได้นะครับสำหรับผู้หมวดปุ๊กปิ๊ก
เข้มแข็งทุกวันหากิจกรรมอะไรที่มันแบบไม่ฟุ้ง
พี่ราพี่ราชี้แจงถึงเรื่องสาเหตุของการจบความสัมพันธ์ครั้งนี้หน่อยไหม
สำหรับท่านที่มีบัตรชมภาพยนตร์โรง
ครั้งนี้นะคะก็ ฝ่ายผู้ชายเขาเป็นคน ขอลดความสัมพันธ์ ซึ่งเราก็ได้คุยกับเขาประมาณนึงว่าเขา เขาขอเป็นอิสระ
อืม
ขออยากแบบว่าทำงานแบบอย่างนี้คือแบบแค่ลดสถานะมามาเป็นเพื่อนกัน มันน่าจะอยู่กันได้ยาวกว่า
อืม
มันมันมันอาจจะหลายปัจจัยของเขาเราไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างถึง ถึงพูดเอ่อคำนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าโอเคเขาขอให้ เคารพในการตัดสินใจของเขาว่าณตอนเนี้ยถ้าใช้คำว่าเพื่อนมันน่าจะไปได้ยาวกว่าคำว่าแฟน
พอคำว่าขอเป็นอิสระค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วเขาไม่มีความสุขหรือเขาถูกกักขังหรือว่ายังไง
มันก็คิดได้หลายแบบนะเหมือนเหมือนกับที่น้องธัญญาพูดไปอะค่ะว่าแบบเออเรามันไม่ดีตรงไหนมันมันเกิดอะไรกับสิ่งที่ที่เราคุยกันตั้งแต่ ในระยะเวลาหนึ่งปีมันมันมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีความรู้สึกดีๆให้กันไม่มีความรู้สึกเหลืออะไรให้กันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราคิดแต่แต่ในรูปแบบของการทำงาน ของเขากับของเรามันมันอาจจะมีหลายมันมีบางจุดที่เขาพูดมาว่า อ่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะมากับเรายังไง แล้วพอเวลามากับเราเขาไม่รู้ต้องทำตัวยังไง เขาไม่รู้ว่าต้อง เหมือนต้องแต่งตัวยังไงเวลาออก อ่ามันเหมือนกันคนละโลกอ่ะเพราะว่าในส่วนของเขาจะอ่าเวลาเขาไปคอนเสิร์ตเขาจะเขาจะอยู่ในส่วนของ part นักดนตรีแล้วพอเวลาอ่าเราพาเขา ไปในที่ต่างๆมันจะอยู่ในโซนของคำว่าศิลปิน แล้วในงานของเรามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขา เหมือนรู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่กับเราอ่ะ
เหมือนเขาอึดอัดเลย
น่าจะประมาณนั้นเราเราไม่รู้ว่าในใจเขามันมีอะไรอีกหลายอย่างหรือเปล่าที่ยังไม่พูดที่ยังพูดออกมาไม่หมดมันเลยกลายเป็นแบบเขาขอ ลดความสัมพันธ์ตรงเนี้ยลงดีกว่าเขาบอกว่า มันมันเริ่มไม่มีความสุขแล้วที่ที่จะที่จะเอ่อ ดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เราเรารับในเหตุผลเขาหรือเราง้อหรือเราขอโอกาสอะไรยังไงไหมคะวันนั้น
แล้วแล้ว
เราเราพยายามแล้วเราบอกเขาแล้วว่าคือไม่ต้องกลัวคือเราอะให้เกียรติคุณอยู่แล้วต่อให้คุณ ต่อให้คุณจะอยู่ในฐานะอะไร คือแบบเราเราพยายามบอกเขาว่าอย่าอย่าด้อยค่าตัวเองคือเราอยู่ตรงเนี้ยเราพร้อมที่จะโปรเทคและพร้อมเปิดโอกาสให้คุณอยู่แล้วเพื่อนของเราพร้อมที่จะเปิดโอกาสทุกอย่างให้คุณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอโอกาสว่ากลับกลับมาเถอะกลับมาอะไรก็บอกว่ามันมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ระยะเวลาที่คุยกันนานไหมคะ
ภาพยนตร์ตอนนี้เริ่มฉายนะครับรอบสองทุ่มนะครับ
อ่า
และตอนนี้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ครั้งครั้งแรกคือ ก่อนวันที่สิบสี่กุมภา
แฟนคลับทุกท่านครับเข้าโรงภาพยนตร์ที่แปดที่สิบนะครับโรงภาพยนตร์ที่สี่ภาวลัยนะครับ
แล้วก็ครั้งครั้งที่สองก็คือ วันมั่นของน้องธัญญา
สำหรับผู้มีบัตรวีแพ็กเกจนะครับเข้าโรงที่สี่โรงภาวลัยนะครับ
แล้วเราก็พยายามตามไปคอนเสิร์ตของก้อง เราพยายามตามไปคอนเสิร์ตของก้องอีกหลายๆครั้งแต่ก็
ชั้นสองได้เลยนะครับมีป้ายบอกขึ้นลิฟต์ได้เลยนะครับ
ไม่สำเร็จเขาบอกว่า ต่อให้ยังไงก็คือเขาขอยืนยันคำตอบเหมือนเดิมต่อให้จะถามอีกร้อยครั้งเขาก็
รบกวนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
ขอเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ที่มีบัตรนะครับตอนนี้ภาพยนตร์
ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม
เริ่มฉายแล้วนะครับรอบสองทุ่มนะครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ
เหมือนพี่ลาก็พยายามหาเหตุผลว่าเราทำอะไรผิด
โรงที่สี่โรงที่แปดโรงที่สิบนะครับชั้นหกนะครับ
ทำให้เขาแบบอยากที่จะไปจากเราใช่ไหมคะ
อ่า คือเหมือนเราพยายามฝืนมากกว่ามันมันไม่เชิงหาเหตุผลนะแต่เราแบบ พยายามจะบอกเขาบอกเขาว่าเราไม่ต้องคิดถึงอนาคตได้ไหมอ่ะไม่ ไม่ต้องคิดว่าฉันคือใครว่าคือลาล่าหรือว่าอะไรอะเราใช้วันเนี้ย ให้มีความสุขทุกวันทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบ เขากลัวเขาอะทำให้เราเสียใจหรือมันเป็นไปได้ คือมันอาจจะแบบมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเขาขอยุติตรงเนี้ยไว้ไว้ดีกว่าที่จะทำให้เราเสียใจไปมากกว่านี้ในในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ในในในมุมเราเองเรารู้สึกว่าเรา support เขาเต็มที่เราดูแลเขาเต็มที่ดีที่สุดแล้ว
ดีที่ดีที่สุดแล้วถ้าถ้าในมุมมองของล่านะคือ ใน part ของเราอะถ้าภาพที่เห็นนะเท่าที่เท่าที่ลาล่าอ่านคอมเมนต์นะบางมุมของผู้หญิงหรือบางมุมที่เห็นเราว่าเราเป็นผู้หญิงสไตล์เนี้ยเออถ้าฉันเป็นฉันฉันก็ไม่เอาผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไปบุกผู้ชายเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพที่เราเล่นเราเราแค่หมั่นเคี้ยวเราแค่หมั่นเคี้ยวอยากจะเล่นกับคนที่เรารักเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกมุมนึงเขาบอกว่า ถ้าไม่รักกันแล้วเข้ามาหาลาล่าตั้งแต่แรกทำไมมันก็มีมีพลังบวกมามาอีกมุมนึงค่ะในในส่วนคนที่มองว่าก็เธอไปลุกเขาขนาดนั้นนะเป็นฉันฉันก็ไม่เอาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มองได้สองมุมซึ่ง เขาก็ไม่ได้พูดมุมนี้ของเราอะแต่พอเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเออมันมีความสุขแต่ไม่เราไม่รู้ว่าเขาไปมีความรู้สึกรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ตอนไหน
พี่ลาล่ามีวิธีจัดการกับความคิดเราให้เราเดินหน้าไปต่อยังไงบ้างคะ
คือคือ ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าคืออยู่คนเดียวไม่ได้เลยอยู่ในที่แคบๆไม่ได้อยู่ในรถก็ไม่ได้ อยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะมันมันคิดวกวนแล้วมันรู้สึกอึดอัดมันมีแต่จะร้องไห้จนแบบว่าเอาตัวเองอ่ะออกมาอยู่กับเพื่อนเยอะๆมาอยู่กับน้องธัญญา แล้วเสร็จจากนั้นก็ ไปบวชก็คือไปปฏิบัติธรรมเราก็ได้แง่คิดถ้าหนึ่งถ้าเราไม่ปล่อยวางคือเราถ้าเราแบก มันอยู่มันก็มีแต่ทุกข์ แล้วก็ได้ไปไปคุยกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรคุยกับธัญญาเยอะเขาเรียกว่ากูรูด้านความรักมั้งธัญญานะมันก็แบบว่ามีแบบว่า มุมมองของเด็กวัยยี่สิบ สามสิบสี่สิบอะไรเงี้ยเอาหลายๆมุมมองมาปรับจูนกับตัวเองค่ะสุดท้ายแล้วเราก็ได้รู้ว่า วันนี้ ร่างกายของเราอะ เราผลิตเราผลิตแต่สารมีความสุขเราผลิตความสุขให้กับคนอื่น วันนี้ถ้าเราแบกทุกข์ไว้อะเออมันมันเป็นทุกข์กับเราเองฉะนั้นณตอนนี้คือ คือมีมีมีหลายรายการมีหลายสื่อพยายามที่จะแบบอยากจะคุยกับลาล่าอยากจะให้ลาล่าพูดถึงมุมมองความรักอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่ามันมันยังไม่แข็งแรงพอที่จะออกมาพูดหรือให้กำลังใจคนอื่นหรือให้กำลังใจตัวเองวันนี้ลาล่าอยากจะแข็งแรงพอแต่ถ้าถามว่าวันนี้ โอเคขึ้นมากมากไหม มันลาล่าพยายามทำให้ทุกตัวเองโอเคขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันโดยพาตัวเองค่ะออกไปในที่ต่างๆ ไปเจอเพื่อน ไปเที่ยว ไปเจอกลุ่มคนใหม่ ๆ
ตอนนี้ภาพยนตร์
ไม่ไม่พยายามเอาเรื่องเก่ามาแต่มันก็มีแบบแวบแป๊บนึงก็ดิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่
ป่าชาดารอบกาลไนท์เราฉายแล้วนะครับที่โรงสี่ภาวลัย
ก็เลยบอกว่า
โรงแปดโรงสิบนะครับ
บอกตัวเองอะว่า ฉันจะต้องดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันให้ได้
รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สามารถขึ้นชมภาพยนตร์ที่ชั้นหกได้เลยนะครับ
มันทำให้ลาล่ากลัวที่จะมีความรักครั้งต่อไปเลยไหมคะ หรือว่ายังไงเข็ดกับความรักเลย
ตอนนี้ภาพยนตร์ฉายแล้วนะครับ
ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ
เอ่อใครที่ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ก็
บอกไว้เลยว่าว่ากลัวกับความรักครั้งต่อไปแต่ไม่เข็ด
สามารถขึ้นไปชมได้เลย พลาดตั้งแต่ตอนแรกก็
ค่ะคำว่ากลัวคำว่ากลัวคืออะไร
อาจจะเสียใจนะครับ
กลัวว่าวันเนี้ย วันเนี้ยแค่ปีหนึ่งเรายังเป็นอย่างเงี้ยมันเลยกลัวว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเราเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาอีกอ่ะถ้าเราคุยกับเขาไปอีกสามสี่ปี แล้วเราต้องมาเป็นสภาพอย่างเงี้ยอีกอ่ะไหวไหมถ้ามันเป็นสภาพอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นวันเนี้ยเลยแบบว่าณวันเนี้ยใครจะเข้ามา
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและ
เราไม่ปิดโอกาสนะ แต่ขอแบบว่า
แฟนคลับทุกท่านที่มีบัตรโรงภาพยนตร์แปดโรงสิบนะครับขอเชิญเข้าโรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับตอนนี้ภาพยนตร์ฉายแล้วนะครับ
เป็นการเตือนสติตัวเองไว้ว่าอย่าเร็วพิจารณาคน ค่อยๆคุยอย่าเพิ่งให้ใจมองมองเขาแบบว่าให้เริ่มจากคำว่าเพื่อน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 ไปก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
กับคนที่เคยสามารถเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้เหมือน
เรา
เป็นเป็นได้ค่ะ อันนี้ต้องบอกบอกก่อนเลยว่าลาล่าไม่ได้โกรธเขาไม่ได้เกลียดเขาคือยังเป็นคือยังเป็นเพื่อนกันได้ปกติเพราะเราแบบว่าเอ่อเข้าใจเหตุผลของเขาอย่างที่บอกว่าถ้าฝืนถ้าฝืนไปมันอาจจะทำให้เราเสียใจหนักไปกว่านี้ณวันหนึ่งเขาอาจจะมีใคร แล้วเรามารู้ทีหลังอะไรวันนี้เขาเลือกที่จะบอกเราอะเราขอบคุณเขามากกว่าว่า ขอบคุณที่พูดแมนๆกับเราให้มันรู้สึกว่าไม่ต้องใช้เวลาให้มันเสียเปล่าไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้รักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ความรักของคำว่าเพื่อนอะ มันยังยาวมันยังคบกันได้อีกยาวไกลอะไรอย่างนี้ แต่แต่เรายังไม่รู้เลยว่า ถ้าเจอกันณโอกาสตอนนี้เวลานี้เราก็ไม่รู้ว่า อาการเราจะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงคือ อันนี้คือบอกบอกไม่ถูก
เราตกตะกอนอะไรบ้างคะพี่ลาล่าแบบว่าในเรื่องความรักแล้วก็การนำมาใช้ในชีวิตเลย
ตกในการ หนึ่งในการ แง่คิดในการสอนตัวเองค่ะว่าตระหนักไว้ว่าคือเมื่อเมื่อไหร่ก็ช่างที่เปิดให้คนคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเข้ามา ถ้ามอบความรักให้เขาแล้วอ่ะ จงแบบว่าอย่าอย่าคาดหวัง นี่คือสิ่งที่ลาล่าคาดหวังเพราะว่า อ่าในในช่วงวัยที่เราเป็นวัยรุ่นอ่ะมันมัน เรา คุยกับหลายๆคนแล้วเราก็มีสเปคของเราว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้หล่อรวยนั่นนี่นู่นนู่นของเราจนเราแบบว่าเฮ้ยเราสำเร็จมาในชีวิตในวัยในวัยนี้แล้วอ่ะเราเลยลดทุกอย่างลงว่าวันนี้ฉันขอแค่ใครสักคนหนึ่งเดินจับมือกันไปที่เป็นคนที่เรารักเป็นตาเป็นยายเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นทุกอย่างของกันและกันอาจจะไม่มีงานแต่งงานหรืออะไรก็ได้คือลดทุกอย่างลงมาหมดแล้วจนวันนี้เราเลยรู้สึกว่าเออเพราะเราคาดหวังเราคาดหวังในในทุกๆอย่างจนเกินไปฉะนั้นวันนี้คือ ลดความคาดหวังทุกอย่างเลย มันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าสบายใจขึ้นมากๆ เพราะอย่างอ่าหลาย ๆ คนบอกว่าก็เธอไม่รักตัวเองเลย เธอไม่ เราก็เลยแบบ การที่ฉันเปิด
ขออนุญาตนะคะขอคำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เราเรามีความรู้สึกว่า เราก็สร้างความสุขให้เราไง แต่มันไม่ใช่มันกลายเป็นแบบว่าเรารักเขามากกว่าตัวเองจริง ๆ
พี่ลาล่าค่ะขอหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะที่พี่ลาล่าบอกว่ามันมีคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาบอกว่าเออฉันแบบไม่ถ้าเป็นแบบเพราะผู้หญิงแบบนี้อะไรเงี้ยถึงแบบถึงเลิกอะไรเงี้ยพี่ลาล่าอยากจะฝากบอกอะไรกับคอมเมนต์ที่มันทำร้ายความรู้สึกหรือจิตใจเราไหมคะที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าหลาย ๆ คอมเมนต์เนาะที่เป็นอ่าคอมเมนต์ลบสำหรับลาล่าในหลาย ๆ คลิปที่เห็นลาล่าแบบว่าแสดงดีด้าอะไรออกไป แต่ละคู่ไม่เหมือนกันค่ะ การแสดงความรักของแต่ละคู่ไม่เหมือนกันจริง ๆ อย่างของล่าเป็นคนจริงจังจริงใจลาล่าคิดยังไง รักก็บอกตรงๆ คือจะไม่มีการอ้อมค้อมปิดบัง คืออยากให้เขาเห็นตัวจริงของเราจริง ๆ มันจะได้ปรับจูนเข้ากันง่าย ฉะนั้นจะเอาแต่ละคู่ที่นิ่งที่เงียบกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยมามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ฉะนั้นในในแต่ละคอมเมนต์อ่ะอยากให้เห็นใจหัวอกผู้หญิงด้วยกันเพื่อบางคนที่เจอคอมเมนต์ลบอย่างเงี้ยแล้วเขากำลังแบบว่าดิ่งดิ่งดิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันก็รู้สึกแย่ อยากให้พลังอย่างน้อยๆอ่ะถ้าคุณไม่ไม่พิมพ์ให้กำลังใจอ่ะพิมพ์หัวใจสักสักหนึ่งดวงมาให้เราก็ยังดีเพราะเป็นกำลังใจให้เรา